แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ไปต่อฮานอยมัดรวมเด้อค่ะเด้อ บอกแล้วว่าฮานอยมัดรวมปังท่านผู้ชม ไม่ต้องรอแต่รัฐบาลไทยนะคะฮานอยมัดรวมมีลุ้นทุกวันเด้อค่ะเด้อ กันแล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะบังคับกันบ่ได้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้3ตัวบ่แตกเนาะค่ะเนาะ3ตัวไม่แตกหนูหน่อยเขียนตัวเลขหน่อยลงหน่อยลงแม่แนมบ่เห็น เอามื้อนี้สิเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อคุณแม่ เมื่อวานนี้ เข้าทั้ง3รอบเด้อท่านผู้ชม17วันติด เมื่อวานนี้ว่าแม่นสิหลุดกะ บ่ยอมหลุดนะท่านผู้ชม บ่ยอมหลุดกะไปต่อเด้อท่านผู้ชม เมื่อใดหลุดกะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแนวทางเข้ามาหลายมื้อติดแล้วเด้อท่านผู้ชม17วันติดแล้วนะคะเมื่อวานนี้มาครบแต่ว่าก็เสียวๆอยู่เด้อท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้นะคะเนาะเมื่อวานนี้เข้า3รอบเด้อท่านผู้ชม3รอบ4คู่ รอบพิเศษ47เด้งบนและล่าง47และ34เด้อท่านผู้ชม47ตัวกลับเจาะแตกเด้อค่ะเด้อเจาะแตก แล้วก็34ตัวตรง เด่น7และ8วิ่ง7รูด7 7มาตามนัด8ก็มาตามนัดท่านผู้ชมเจาะเข่าคู่เดียวเด้อท่านผู้ชม15คู่วินนั่นเข่า80 30เข่าตัวกลับหมดเลย เข่าตัวกลับหมดเลยท่านผู้ชม80 30 34เจาะเข่าคู่เดียวท่านผู้ชม นอกนั้นเป็น15คู่วินนี่ละท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยถึงได้บอกว่า หากบ่อยากพลาดนะคะเนาะ15คู่วินท่านผู้ชม คันถ้าเอาแต่เจาะเมื่อวานในรอบพิเศษเฮากะบ่ได้เด้งบนเด้งล่างได้ท่านผู้ชมก็สิได้แค่47คู่เดียวท่านผู้ชม นี่ละท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจังบ่ถิ่มบ่ปาด15คู่วินท่านผู้ชมเพราะว่า15คู่วินเนี่ย แอดมินบ่ได้เจาะเข้า ซุมื้อได้ท่านผู้ชม6คู่เด่นเน้นเจาะนะ ส่วนหลายก็จะมา15คู่วินเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เขา3รอบเด้ท่านผู้ชม4คู่มื้อนี้ย่านบ่ เสียวบ่ท่านผู้ชม แอดมินย้ำเตือนนะคะเด้อมื้อนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องหยุดก่อนได้บ่แอดมินย่านตัวเลขหลุดเพราะว่าเมื่อวานมา4คู่ได้ท่านผู้ชม3รอบ4คู่เด้อค่ะเด้อ อยากให้หยุดก่อน อดใจไว้ก่อนได้บ่ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดมินหนูน้อยนำเด้อค่ะเด้อดันคลิป ให้แอดมินหนูน้อยเปิดการมองเห็นให้แน่เด้อค่ะเด้อพิมพ์หยัง บ่เป็นกะส่งหัวใจมาให้แอดมินหนูน้อยก็ได้เด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้เบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะย้ำเด้อค่ะเด้อ หยุดเบิ่งแนวทางก่อนเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ หยุดแค่มือเดียวหยุดได้บ่ เลขเด่นจับวินนะคะ349 051นะคะ เด่น3และ4 15คู่วินนะคะ34 39 30 35 31คุณแม่บอกว่าแอดมินหนูหน่อยเขียนตัวเลขน้อยลงแล้วแม่แนมบ่เห็น49จากท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยเขียนไปเขียนมาก็น้อยลงน้อยลงเลยท่านผู้ชม40 45 41 90 95 91 05 01และ51นะคะ15คู่วินเนี่ยท่านผู้ชมอย่าเพ้ออย่าพลาด แต่ว่ามื้อนี้เด้อท่านผู้ชม แอดมินอยากให้คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆทุกท่านหยุดเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ17วันติดแล้วแนวทางแอดมินบ่เคยเข้ายาวขนาดนี้เด้อท่านผู้ชม17วันติดแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เข้าหลายรอบพร้อมเด้อค่ะเด้อมาครบทั้ง3รอบท่านผู้ชม ถ้าแนวทางเข้าแบบนั้นมื้อนี้ ถึงเลขจะสวยก็สร้าง บ่เป็นตาเล่นเด้อท่านผู้ชมสำหรับ3หน่อย เอาไปเล่นน้อยอื่นได้แต่ว่า3น้อยมัดรวมเนี่ยพิเศษปกติ VIP บ่น่าเล่น เด้อท่านผู้ชม ย้ำนะคะเนาะยันพ่อแม่พี่น้องเสียเงินได้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยย้ำเตือนเด้อค่ะเด้อเด่น3และ4วิ่ง4รูด4จะว่างให้เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆเด้อท่านผู้ชม6คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ49 40 41 31 51และ01นะคะ อ่ะท่านผู้ชม6คู่เด่นเน้นเจาะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แอดมินหน่อยซูมให้จากข้าวท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อแคปไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆท่านผู้ชมมื้อนี้ หยุดได้คือหยุดนะคะหากเอาไปเล่นหุ้นเล่นได้เด้อท่านผู้ชมแต่เน้นย้ำ3ฮานอยวันนี้อยากให้หยุดก่อนนะคะ เอาต่อมา ชุด3ตัว เอา3ตัวเขียนตัวบักใหญ่นึงท่านผู้ชม แอดมินหน่อยแห่งยันสมุดบ่พอเต็มหน้ากระดาษเลยท่านผู้ชม คุณแม่ก็แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณแม่แคปหน้าจอเป็นบ่ แคปหน้าจอเอาแล้วค่อยไปขยายเบิ่งแหม คุณแม่แคปเป็นบ่ คุณแม่จดมันบ่ทันเด้อค่ะเด้อ เอาถ่ายคลิปท่านผู้ชม ท่านใดจะสั่งสบู่ยาสีฟันกาแฟ 0926325513 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ บำรุงสายตาและแก้ปวดเมื่อยนะคะ โมโนบำรุงสายตาเขาชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้หากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อมาสั่งยาสีฟันนำแอดมินหน่อยไปลองใส่เบิ่งท่านผู้ชม สำหรับยาสีฟันเนี่ย ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะคะ หลอดละ190 บาทกาแฟกล่องละ260 บาทบรรจุในกล่อง15 ซองเด้อค่ะเด้อ เขาชะงุ้มกับโมโน ราคาเท่ากันเด้อท่านผู้ชมบรรจุในกล่อง15 ซองราคา260 บาทสั่ง2 ชิ้นขึ้นไปแอดมินหนูน้อยส่งฟรีแบบโอนเด้อค่ะเด้อส่งฟรีแบบโอนท่านผู้ชม ส่วนท่านใดที่จะสั่งสบู่เด้อค่ะเด้อสั่งไว้ได้ท่านผู้ชม น่าจะเป็นหลังสงกรานต์พุ่นละท่านผู้ชม สบู่แอดมินถึงจะสั่งของเด้อค่ะเด้อ สั่งไว้ได้เลยท่านผู้ชมสำหรับสบู่คุณต้าระบบขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ